เป็นหนุ่มหล่อที่สาวๆกรี๊ดกันมาตั้งแต่สมัยวัยเรียนนะคะ คุณสน ยุกต์ ส่งไพศาลค่ะ นี่กรี๊ดตั้งแต่ก็นับสถิติ
เหมือนกับเอ้ยนี่ตัวจริงเลย
โอ้แฟนคลับตัวจริงนะ
แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีนาฬิกาเอ็ดวินนะฮะแล้วก็บัตรทำผมจากดิอิเลเมนต์นะครับมอบให้คุณสน
ค่ะ
ยุกต์นะฮะแล้วก็ต้องถามความรู้สึกกันด้วยนะครับว่ารู้สึกยังไงรวม
ที่มอบรางวัลนี้ให้กับผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบที่ vote ให้ผมนะครับ แล้วก็ผมก็ขอ มอบรางวัลนี้ให้กับทุกกำลังใจของผมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรนะครับ Happy Anniversary 9 ปี Kazz Magazine ครับ ขอให้อยู่คู่วงการบันเทิงไทยตลอดไปครับผม
ใจดีนะครับ คุณอเล็กซ์นะฮะคุณมินพิทยาคุณปุ๊กลุกนะฮะน้องดาวคุณแต้วนะฮะคุณก้างนะครับแหมแก๊งเลิฟซิกนะครับด้านนู้น เป็นการฉลองครบรอบ 9 ปีของนิตยสาร
เย้
เย้ สวยงามมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครบรอบ 9 ปีสำหรับนิตยสาร Kazz Magazine นิตยสารที่ตอบโจทย์วัยรุ่นได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินและก็ไลฟ์สไตล์แฟชั่นนะคะ
ครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะฮะ